Happy birthday Happy birthday
น้องคือบ่ห้อง
Happy birthday to you
เอาน้องไปจากห้อง Happy birthday
Happy birthday to you เอามาห้องเศร้าเด้อ
เอาลูกก็ห้องซะแม่
Happy birthday to you
ห้องให้ลูก ห้องเพื่อ
เมื่อพร้อมตัว
ห้องขึ้น
Happy birthday
เออเออห้องไปห้องไป
ให้ลูกไปลูกไปเอาเอาลองลองลอง
โว้ย
แล้วมันเกิดของบ่ลองทุกคน
เร็วเร็วมันสิใหม่เบิดแล้วนั่นเร็วเร็ว
เดี๋ยวเด้อเอาน้องไปห้องก่อนเด้อสัน
ได้ฮะจะไปได้ที่อยู่หรอกไป้
เอ ยเอาน้องไปห้องก่อน
มาน้องเขามาเลยคือบอกเขาไปไปถ่ายรูปไปเขาไปพูดก็น้องคุณไป
ถ้ามันลองเนี่ยแบม
โอ้ยอีแงบ
อ่ะเป่าเป่า
เอาเทียน
อ้าวให้ยายแดงมาด้วยยายแต๋วเปียวเข้าไปด้วยยายแต๋วมาก่อนรอยายแต๋วก่อนลูก
เป่าใกล้ๆเป่าใกล้ๆเร็วเร็ว เป่าเป่าแห้งๆเป่าแห้งก้มก้มก้ม
รอคุณแม่กองฝีก่อน
ก้มลงเป่าแห้ง
เอาลองเพลงไหนไอ้พีท
แห้งแห้ง
Happy birthday to you
เอาอย่าง
ภาษาเนี่ยบ้าน
เป่าแห้ง
โอ้ยน้ำลาย
เป่าแห้งแห้ง ก้มลงไปเป่า
พวกลูกมันปั๊ม
เออ
เอาอีก
เออเอา
เออไม่ตัวอันนั้นนั่น
โอ
อ่า
้
มือมือมือ
เฮ้ยคือวิ่ง
เออ
กินไหมไอ้บีม
ปั่นไปไปครับไม่